ถ้าต้องเลือกคู่เดียวนะครับ ก็ผมขอเลือกคู่นี้ครับ อ่า นะครับ วันนี้ก็ทดสอบวิ่ง Interval นะครับ แบ่งเป็น สอง เซตนะครับ แล้วก็สลับรอบกันใช้นะครับ รอบแรกนะครับ ก็ใช้นี่ Metaspeed Ray นะครับ แล้วก็ก้อนที่สองนะครับ รอบที่สองก็ใช้เป็น อ่า Metaspeed เอ่อ Edge Tokyo นะครับ จริงๆทั้งของทั้งสองคู่มันก็มีข้อดีข้อเสีย แล้วก็สไตล์ที่มันต่างกัน จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่ข้อเสียหรอก มันอยู่ที่คนมากกว่านะครับ ก็ เอ่อ แต่ว่าจากสไตล์ที่ผมว่าลองใช้ดูนะครับ ก็รู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันเข้า เท้ากับเข้าแบบว่าสไตล์จังหวะมากกว่านะครับ ต้องบอกว่า เอ่อ จริงๆคู่เนี้ยนะครับ ตัวเนี้ยถ้าความรู้สึกที่วิ่งนะ อ่า ถ้าวิ่งแบบ ลงเท้าแบบแน่นๆเต็มๆเท้านะครับ แล้วก็ออกแรงอย่างสม่ำเสมอแน่นๆนะครับ หนึบๆตึบๆตึบเลยนะครับ มันมีความที่เรา มันมีความจะช่วยในการวิ่งในโซนแบบว่า medium ถึง hard อ่ะ เออ ความรู้สึกประมาณนั้นนะครับ แต่ละคน pace ก็คงไม่เท่ากัน อ่ะ สำหรับผมว่าวิ่งอยู่ที่ประมาณสักประมาณ สี่สามศูนย์ สี่สามห้า medium ถึง hard อ่ะ มันก็จะแบบรู้สึกว่ามัน มันทำได้โดยที่แบบมันไม่ต้องรู้สึกว่า พยายามเยอะ อ่า ใน pace ประมาณที่ medium ปลาย ปลายปลาย medium ถึงต้นต้นของ hard นะครับ อ่า ส่วนคู่นี้เนี่ย ต้องบอกว่า ต้องบอกว่ามันเข้าทางมากกว่า เข้าเท้ามากกว่านะครับ ยิ่งโดยเฉพาะแบบว่าลงคอร์ตอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวพื้นมันเหมือนมัน firm กว่า แน่นกว่า เอ่อ มันแข็งกว่าแหละ เออ มันทำให้จังหวะที่แบบว่าอยากจะแบบว่าสับรอบขึ้นอะไรพวกเนี้ย มันทำได้เร็วกว่า คล่องตัวกว่า นะครับ อ่า แต่ถ้าบอกว่า เออ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าแบบใช้ในการแบบวิ่งแบบ speed แบบเดี๋ยวมีขึ้นมีลงมีเร่งมีผ่อนมีอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยผมว่ามันใช้งานง่ายกว่า แล้วก็จริงๆแล้วสำหรับผมเนี่ยใช้รอบขาในการวิ่งเป็นหลักในการเร่งความเร็วนะ มันก็เลยเข้าเท้ามากกว่าครับ เออ แต่ว่าอย่างตัวเนี้ยผมมาใช้ช่วงตอน เอ่อ จะ cool down ช่วงท้ายเนี่ยวิ่งอยู่ที่ สี่สามศูนย์ สี่สามห้า นะครับ อย่างที่บอกไปปลาย medium ถึงต้นๆ hard อะ ผมว่ามันแน่นๆตึบๆตึบๆเลยอะ เออ คุมดีๆครับ ออกแรงอย่างสม่ำเสมอลงเต็มเท้าอะ ผมว่ามันมีความไม่ต้องพยายาม มากกว่า แต่ว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่าพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าจะไปวิ่งแบบเนียนๆนิ่งๆนะครับ อ่า ในโซนที่แบบว่าไม่ได้แบบขยี้มาก มีเร่งมีขึ้นมีลงนะ คู่นี้อาจจะทำได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแบบว่า เออ มีขึ้นมีเร่ง มีเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะ ผมว่าคู่นี้มันแบบ มัน มันมีแบบ มันมี มันมีของให้เล่นเยอะกว่า เออ คือมันเร่งรอบได้ เร่งก้าวได้ อ่า ฮะ ลด ลดรอบได้ อ่า อะไรอย่างเงี้ย มันใช้งานได้แบบ สำหรับผมมันรู้สึกว่ามัน ถนัดกว่า ชอบมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเลือกคู่เดียว ขอเลือกคู่นี้แล้วกันครับ